ทุกคน กูตื่นมาแล้วกูดีใจมาก กูดีใจหมด นึกว่าผัวกูซักผ้า ทุกคนดู มึงทำอะไร มึงทำอะไรกับเห็ดถอบ
เห็ดเผาะ
ฮะ มาปั่นในเครื่องซักผ้า
ไปนั่งล้างเทื่อละเม็ดอยู่หั่น
ตั๋ว แล้วเครื่องซักผ้านี่มันมีแฟบติดๆ อยู่กับผนังเครื่องซักผ้าอยู่แล้ว
ก็ซัก แล้วก็จั่งเอาไปล้างอีกเทื่อนึง
โอ้ แล้วแหมอย่างหนึ่งนี่นะ ดินตี้มันติดเห็ดถอบนี่นะ ดินตี้มันติดเห็ดถอบนี่นะ มันจะเอาไปติดเครื่องซักผ้าแล้วมันจะตัน ฮู้เรื่องก่อ
สิตันอีหยัง ยามซักผ้า ผ้าสกปรกมันก็ยังซักได้ มันก็มี
อันนี้มันเป็นดิน ดินเลยตั๋ว อุ้ย
เอ้า สิไปนั่งล้างบ่ 2 กิโล สินั่งล้างเทื่อละเม็ด ยามใดมันสิแล้ว เอ้า
เอา เดี๋ยวก็แล้วอะก้า มึงนี่ก็ นี่ก็
เครื่องซักผ้าซ้ำนี่ทำเป็นหวง
จะได้จะมาหวงกับมันรู้มันจะยากจะได้
กูเป็นผู้ซื้อ พังก็ซื้อใหม่
มึงก็อู้ง่ายเนาะ ฮะ ทุกคนดู แล้วก็ตอนนี้ปล่อยน้ำลงไปในห้องน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวมันก็จะล้างห้องน้ำด้วยนะจ๊ะ เป็นบ้านเป็นเมือง คือบ้านคือเมืองเขา มีผัวเป็นมึงนี่กูปวดหัวขนาดมึงแล้ว
เดี๋ยวล้างอีกน้ำสอง ใส่น้ำสองอีกก่อน
เออ นี่ล้างแค่เห็ดถอบปอ นี่ตึงได้ล้างตึงเครื่องซักผ้า ล้างตึงห้องน้ำ ห้องน้ำทุกคน
กูผิดหยัง
บ่ผิด บ่ผิดเลย